สวัสดีครับ ท่านผู้ชม คลิปนี้นะครับผมทำขึ้นมาโดยเจตนารมณ์ที่อยากจะฝากถึง คุณเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับซึ่งก็เป็นเพื่อนผมมานมนานกาเลแล้วนะ จากใจจริงนะ แล้วก็เพื่อนๆในกลุ่มนักรบ ของพวกท่านเนี่ย โปรดฟังนะครับในสิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้ และจำไว้ ส่วนท่านจะทำหรือไม่ทำก็สุดแท้แต่ท่าน ผลที่มันตอบกลับมาแล้วมันจะร้ายแรงเกินกว่าที่ท่านจะคาดคิด อย่างเรื่องของแม่ค้าขาย หอยแมงภู่ กับปู ที่จังหวัดพัทลุง ก็เป็นเรื่องที่ว่ามันเกิดขึ้นมาเนี่ยนะ ตอนแรกก็ไปขอขอให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาทำข่าวใช่ไหม ที่จังหวัดพัทลุง ก็มีการทำข่าวกันไปเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วอ่ะ แล้วก็เผยแพร่กระจายออกไป ทั่วประเทศ แต่อีท่าไหนไม่รู้เว้ย เออ ดันกลับคำให้การ บอกว่า เงินที่โอนให้ดาบตำรวจคนเนี้ยจำนวน ห้าพันเจ็ดร้อย บาทเนี่ย เป็นเงินยืม จากดาบตำรวจคนนี้ ซึ่งก็คืนกัน โอนกันตอนตีสองตีสามแต่ก็เรื่องของเขาอะนะตรงนี้จะคืนตอนไหนก็คืนได้งั้น <laughs> ผมจึงอยากจะฝากนะคุณเกรียงไกรและ กลุ่มของพวกเราเนี่ย ผมก็ยังรักนะผมก็ยังรักกลุ่มอยู่ว่า เราอย่าไปไว้ใจทางอย่าวางใจคนง่ายๆ ใครมาขอความช่วยเหลือก็ให้ความช่วยเหลือไปไม่ได้ต่อไปนี้ต้องทำอย่างต้องทำให้ละเอียดรอบและรอบคอบอย่างที่สุดครับ เห็นไหมครับนั่นน่ะ ทางฝ่ายแม่ค้าจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับ ผู้สื่อข่าวซะอีกเอาทางผู้สื่อข่าวก็จะไปแจ้งความเหมือนกัน กับกลายเป็นอีลุงตุงนางกันไปหมดเลย คือกระบวนการตรงนั้นเนี่ยมันผิดพลาดมาแต่เริ่มต้นคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยควรจะ เรียกกลุ่มบุคคลเนี่ยนะเข้าไปอยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็น ตัดขาดจากที่เดิมเลยนะครับ ให้ไปทำงานนั่งโต๊ะหรือไปทำงานเกี่ยวกับ ไปโบกไอไอไปพาเด็กข้ามถนนน่ะนะตามโรงเรียนน่ะ ก็ยังดีครับยังดีนะ หรือไปช่วยเขา โบกรถโบกลาอะไรเงี้ยนะแต่อย่าให้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพบปะประชาชนนะ โบกรถโบกลาก็ไม่เอาเว้ย เอาไปเนี่ยไปช่วยเด็กนักเรียนเนี่ยนะตามโรงเรียนอะไรต่างๆเราเนี่ย นะครับ อย่าไปแหมะไว้ที่กองบังคับการครับ เมื่อไปแหมะไว้ที่กองบังคับการอิทธิพลและอำนาจมืดมันก็ยังมีอยู่ ใช่ไหมอันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ แล้วเป็นไงแม่ค้าคนนี้ก็กลับคำให้การไปซะนี่ บอกว่าเป็นเงินยืม แล้วจะดำเนินคดีกับผู้สื่อข่าวอีกตายหาเลยกู <laughs> มันก็เป็นเรื่องที่ น่าคิดนะ ผมถึงอยากจะบอกกับท่านทั้งหลายนะทั้งคุณเกรียงไกรและในกลุ่มเนี่ย ที่ อยากจะช่วยเหลือคนอื่นเขาเนี่ย เรามีเจตนาดีใช่ไหมอยากจะช่วยเหลือสังคม แต่ก็อีกแหละ ไอ้มนุษย์เนี่ยมันจิตใจมันยากแท้อย่างถึงเราจะไปอย่างรู้ได้ไงว่าสักวันหนึ่งมันจะไปกลับคำให้การแล้วก็เปลี่ยนไป แมนบอ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการที่บุคคลใดจะมาขอความช่วยเหลือจากเราเขาต้องมาหาเรา มาหาเรานะครับถ้าเขาไม่มาหาอย่าไปช่วย แล้วก็ต้องมีการบันทึกคลิปวิดีโอไว้ นะ ว่าคุณมาด้วยความสมัครใจของคุณต้องการให้เราช่วยเหลือเรื่องอะไร ต่างๆเหล่านี้และถ้าเกิดคุณกลับคำให้การ ต่อไปก็เป็นเรื่องของคุณนะไม่ได้เกี่ยวกับผม อัดไว้เลยครับ นะและเก็บไว้ นี่แหละ ต้องอัดทั้งภาพและเสียงนะครับอย่าอัดเฉพาะเสียงอย่างเดียวมันไม่พอหรอก ต้องอัดทั้งภาพและเสียงให้มันปรากฏชัดเลยว่าพวกคุณมาหา พวกเราเนี่ยต้องการให้เราช่วยเหลือเราก็เต็มใจที่จะช่วย แต่มีข้อแม้ว่าถ้าเกิดคุณกลับคำให้การ หรือ ปฏิเสธในสิ่งที่ ว่าไม่ไม่ได้ไม่เคยมาให้การไว้กับไม่เคยที่จะให้พวกเราช่วยเหลือเนี่ย มันก็จะได้มีหลักฐานมัดตัวเขา ว่าไอ้ที่มึงพูดไว้นี่ไง ก็มึงบอกว่ามึงเต็มใจที่จะให้มึงอยากจะให้กูช่วยเหลือแล้วแล้วมึงยังมากลับคำให้การเฮ้ยอย่างนี้มันฟังไม่ขึ้น เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากเตือนไปถึงคุณเกรียงไกรนะว่าบางทีเนี่ย เราต้องระมัดระวังและรอบคอบมากกว่านี้ นะครับอย่าได้ไปไว้ใจทางอย่าวางใจคนมันจะจนใจเราเข้าใจเปล่า สุภาษิตนี่มันก็มีอยู่แล้ว อย่าไปเชื่อใจใครง่ายๆครับเนี่ยกลับกลายว่าทั้งเขานี่นะ ทั้งไอ้ ผู้เสียหายกลับจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้สื่อข่าวชิบหายซวยอีกเนาะ เขาก็ตั้งใจเจตนาที่จะทำความจะจะช่วยเหลือ กลับกลายเป็นจะซวยไปซะนี่เขาก็จะไปแจ้งความดำเนินคดีกับ ผู้หญิงคนนี้เหมือนกัน แน่นอนครับผู้หญิงคนนี้เขาเกิดความกลัวนะเราก็พูดลำบากเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ต้องมัดตัวเราก็ต้องหาพยานหลักฐานที่จะมันยืนยัน ว่าตัวเราไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยเขามาขอความช่วยเหลือจากเรา นะครับตรงนี้ต้องมีหลักฐานให้มันชัดเจนแน่นหนา อย่าไว้ใจใครเด็ดขาดนะครับ ผมขอร้องเถอะครับนะ มันเป็นเรื่องสุ่มเสี่ยงกับตัวเราเองและกลุ่มของพวกเราด้วย ผมก็ยังคิดนะว่าผมก็ยังรักอยู่นะถึงแม้ผมจะไม่ได้เป็นสมาชิกอะไรกับกลุ่มของนักรบด่านเถื่อนอะไรพวกเนี้ย แต่ผมก็รักนะผมคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแม้แต่คนให้ร้ายในสิ่งที่ผิดผิด ผมก็จะออกมาแก้ต่างให้อยู่ตลอดเวลา ถ้างั้นผมไม่ทำคลิปนี้ขึ้นมาหรอกครับนะผมจะไปเตือนทำไมแล้วผมไม่รัก จริงไหม หรือท่านอาจจะคิดแตกต่างจากผมก็ไม่เป็นไร ผมจะเพียงแต่แนะนำท่านไว้ ว่าอย่าเชื่อใจใครโดยเด็ดขาดครับ มันเป็นดาบสองคมที่อาจจะกลับมาปาดคอเราเอง นะ อย่างคุณยุคนนี่แกก็โห ออกมาให้ข่าว ออกมา ทำคลิปต่างๆเนี่ย รู้สึกว่าบางทีมันก็น่าอดสูใจนะน่าท้อท้อท้อใจว่าเอ๊ะไอ้ห่าช่วยไปแล้วกลับเป็นซะอย่างนี้ซวยเลยไอ้ชิบหายเอ้ยกูก็ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกัน นะครับก็ดูเรื่องนี้เป็นบทเรียน แล้วเราก็นำบทเรียนนี้ มาใช้ ในการกระทำของเราต่อไปในภายภาคหน้าหวังว่าคงได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยขอขอบคุณครับ